ว้าว โอ้พระเจ้า มันคืองามแท้วะ นี่แหละครับพี่น้องไปเที่ยวไซกะซางวัดเพิ่นมีป้ายเตือนต้องทำตามกฎกติกาไม่ว่าภูเขาทะเลต้องเฮ็ดตามนั่นอย่างเช่นเนี่ย สีแดงห้ามเล่นโดยเด็ดขาดโอ้ยเล่นบ่ได้ครับมันเป็นตายานตายานแปลว่าอันตรายนะครับผมมันอันตรายถึงชีวิตเนี่ยถ้าสีเหลืองเนี่ยเล่นด้วยความระมัดระวังเออกับบ่ทอใดข้อเล่นได้อยู่แต่ก็ต้องระมัดระวังอย่าเกินขอบเขตเล่นได้ครับผมถ้ามาสีเขียวเนี่ยโอ้ยเล่นโดดหัวดำพุดดำวายเดี๋ยวแต่พวกเจ้าคุณจะเล่นแบบไหนเล่นไปเลยสบายอีกอย่างหนึ่งมาเล่นน้ำตกนะฮะถ้ามีสีขุ่นแดงหรือสีเปลี่ยนไปจากใสๆมีเศษไม้ยังไหลมาให้รีบขึ้นจากน้ำนะครับผมมันอันตรายรีบขึ้นข้างบนหรือรีบหนีออกจากพื้นที่นั้น โดยเร็วไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างเทิงครับ เดี๋ยว ข่อยก็เมื่อยแล้วเด้อเมื่อยแอแล่ ย่างสูงหลายก็ได้แอแล่คือเหนื่อยมาก เหนื่อยจนหายใจสิบ่ มา โอ้โห ลงลง โอ้ เหนื่อยนะครับมาเที่ยววันนี้ที่น้ำตกสาริกาดงนิวคาสเซิลนะฮะ อุ้ยน้ำตกสาริกาเมื่อยครับเมื่อยแต่ว่ากะงามได้ สูดบรรยากาศ ที่สดชื่นของธรรมชาติ คนเริ่มหลายอากลากแล้วครับ กำลังพุ่นนะยางทวนทันทวนทันมาอยู่พุ่นนะอากลากไปว่าเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ ว้า ยางต่ำแม่ ก้าวขาบ่ออกครับ มันเมื่อย ว้าว โอ้พระเจ้า มันคืองามแท้วะ ดูนี่นะฮะน้ำตกนะครับเนี่ยน้ำอย่างนี้ ใสมากเลยนะครับใสติงลิง ใสติงลิงหมายถึง มันใสมากครับน้ำใสเย็นสดชื่นนะฮะ ไปนะฮะเราจะพาไปดู ชั้นบนสุดนะฮะ น้ำตกสูงวะครับสูงเจิ้นเทินหรือ น้ำตกสูงมาก สูงเจิ้นเทินหรือว่าสูงมากๆนะฮะภาษาไทยเรียกว่าสูงมากๆนะฮะ ไปตามกันไปต่อแล้วครับ โอ้ย เมื่อยร้อนนะฮะ ไป พักครู่หนึ่งนะฮะ
ต่อไปต่อไปเราสิไปวัดถ้ำสาริกา
ต่อไป ผมจะพาไปเที่ยว วัดถ้ำสาริกานะฮะไปไหว้ขอพรทำบุญความแล้วไปเลย